อ่า อ่า อันนี้คือชมรมฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลนะคะ อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับฟุตบอลนะคะ อ่าเชิญไมค์เลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราคือชมรมฟุตบอลจากคณะมนุษยศาสตร์ครับผม
อ่า
ขอบคุณครั
ประมือค่ะประมือ
บ
อ่าจบแล้วเหรอลูก
เอ้ายังไม่จบเหรอ เอ้ายังไม่จบเหรอ
สวัสดีครับผมรับหน้าที่ดำเนินรายรายรายงานนะครับรายการครับ เราจะมาถามเพื่อนๆครับว่าพวกเขาเล่นบอลเพราะอะไรกันครับ ครับผม
คนนี้หล่ออยู่
เพื่อโชว์สาวครับ
เมเจอร์อะไรครับ
ไทยครับ
หล่ออยู่
เล่นเพราะเล่นเพราะอะไรครับ
เออผมต้องการร่างกายที่แข็งแรงครับ
ครับผม เล่นเพราะอะไรครับ เล่นเพราะอะไรครับ
ตรงนี้ไหม พอดีว่าคุณภรรยาของผมนะครับอยากให้ลองเลี้ยงลูกดูก็เลยมาเข้าชมรมบอลครับผม
เป็นมงค่ะลูก
ครับแล้วคุณเล่นเพราะอะไรครับ
อย่างนี้นะครับ เพราะว่ารักครับ เพราะว่าฝัน ฉันก็เลยทุ่มเทให้เธอทั้งใจครับผม
โอ้
และสุดท้ายครับและสุดท้าย
ย
เอ่อและสุดท้ายครับ ที่ว่ารักไม่ทำไรก็ลืมทุกสิ่ง อยากรู้กับเธอ
พอได้อยู่
ต่อ ต่อไปนะครับจะถามว่าเหตุผลเล่นแล้วได้อะไรกันบ้างครับ ได้อะไรครับ
ได้เล่นครับ
อ่า
ได้แล้วครับ
ได้ปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศครับ
ได้อะไรครับ
พักก่อน
ส่วนผมนะครับได้มากมายหลายตลบเลยครับ ไม่ใช่ประโยชน์ครับกลิ้งหลายตลบเลยครับ
อ๋อแป้งไปหน่อยนะคะแป้งไปหน่อยเออ
ได้ยินเสียงแอร์ไหมครับเนี่ย
คุณครับ ได้อะไรครับ เออ ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ
พอพอพอครับพอพอพอ
อุ้ยแต่ นี่ยังไม่จบนะคะ
ครับช่วงนี้บอลยูโรก็ใกล้จะเริ่มกันแล้วนะครับ หลังจากเพื่อนๆสนุกกันทางหน้าจอแล้ว ผมอยากให้เพื่อนๆมาสนุกกันในสนามหญ้าด้วยนะครับ
อ่าประเมินค่ะเอายังไม่จบเหรอคะเอายังนะคะ
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเข้าชมรมฟุตบอลกันนะครับไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยตุ๊ดมาได้หมดครับ
อ่า
พวกเราจะรอสวัสดิการสวยๆกันอยู่นะครับ
อ่าได้ประเมินค่ะ จากแถวเทศนะคะ อ่าได้เยอะประเมินค่ะประเมิน
ค่ะที่เพิ่งจบไปนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของชมรมลำชมรมเรานะคะ ชมรมเรารับ แปดสิบ คนค่ะฟุต ใจเย็นค่ะ ฟุตบอลชาย ยี่สิบ คน แล้วก็ผู้หญิง หกสิบ คน เป็นนักนักบอลหญิงกับสวัสดิการหญิงนะคะ สวัสดิการเป็นผู้หญิงนะคะ
กระเทยไม่รับเหรอคะ
รับก็รับค่ะ
อ่าแล้วอยู่ตรงไหนอะคะ ก็ก็ผู้หญิงหกสิบผู้ชายยี่สิบแล้วกระเทยไปไหนอะ
เลือกเป็นผู้หญิงนะ
อ่าได้
ค่ะให้ให้ทายนะว่าพี่สองคนเป็นผู้หญิงและอยู่ในส่วนไหน พี่สองคนเป็นนักบอลหญิงนะคะ ก็พี่ๆอยากจะเชิญชวนให้น้องๆผู้หญิงที่แบบตอนเย็นว่างๆมาเล่นฟุตบอลกับพวกพี่กัน พวกพี่ไม่ไม่ได้เล่นกันเครียดๆน้องจะเป็นแบบ ซ้อมให้เราแบบเลี้ยงลูกเป็นไม่ใช่เลี้ยงลูกนะเตะเลี้ยงลูกกันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้จอยกับคณะอื่น โดยการไปแข่งกับฟุตบอลหญิงเฟชชี่ก็ได้เล่นกับคณะอื่นมากมาย ไปกระทบไหล่กับทอมวิทวะอะไรอย่างงี้
อืม
อ่า มีอะไรอีก
แล้วสองคนนี้คืออะไรคะเชิญ
ครับ ก็ ชมรมฟุตบอลของเรานะครับ อยู่กันแบบครอบครัว พวกเราก็ อยู่กันแบบครอบครัวเนาะก็ มาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันนะครับ เออช่วงนี้ฝนตกครับอากาศมันชื้น ก็อยากให้มาอยู่ด้วยกันเยอะๆครับ เพราะว่า ก็ ก็ใครที่ไม่มีชมรมอยู่นะครับ ก็มาเป็นสวัสดิการได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเป็นต้องอยู่ชมรมกีฬาหนึ่งชมรมนะครับนะครับ
อ่าปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะชมรมฟุตบอลนะคะ
อ่าเดินเลยเดินเลย